โคนต้นไม้คุณต้น นี่
มึงทำอะไรเล่า
ขอโทษ
ไม่พูดหรอกไม่เอาไม่ช่วย
ขอโทษแทนหลานด้วย ขอโทษ ได้ยินเปล่า เฮ้ย เฮ้
สาธุไปสบายนะไม่ต้องห่วง
เฮ้ยชิบหาย
กูจะใส่แต่งชุดพร้อมกลับบ้านเลย
หลวง
ไป
ต่อ
อะไร
เมื่อกี้หลอกล่อแล้ว ต่อต่อไปอะไร
กูไม่สนุกกับมึงมึงไปไกลไปไอ้หลานชั่วไป
เอาทำไมอ่ะ
ก่อนฟ้องเป็นดาบเป็นคนมึงว่าไงบอกมึงจะรับผิดชอบมึงฝันหน้าเรื่อยๆเลยไปไปไหนไปไป
เอาก็เมื่อกี้มันมากระทันหันไม่ทันตั้งตัว
ไม่เกี่ยวมึงไปไหนก็ไปไปต่อไปนี้มึงจะไม่ได้วิชาอะไรจากกูแม้แต่นิดเดียวมึงไปเลย
นี่ หลานนะมันเป็นหลานเออ
ก็หลานไง ความรับผิดชอบมึงต้องมี
นี่คราวนี้ข้ารับผิดชอบแล้ว
กูไม่เอา
เอาหัวเป็นประกันของจริง
หัวต่อยหัวไหนกูก็ไม่เอา มึงไปมึงจะตัดไม้กูกูได้กลับบ้าน
ป้า มัน บอกมัน
มันเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยมาสอนให้หลานเร็ว เฮ้ย
น้อง
ไม่สอนกูไม่สอน
มึงจะสอนไม่สอน
อายา ไม่ต้องไปสอน
มึงจะสอนไม่สอน
กูไม่สอน
เออ ไม่สอนก็ไม่สอน
เดี๋ยวมึง
กูทำเองไม่ได้กูไม่ง้อมึงหรอก
เดี๋ยวมึง
ลุงชั่ว
นะ
อายา มึงเรียนของมึงไป มึงทบทวนวิชาของมึงไปไม่ต้องไปหงอมัน
อ๋อ
เออ
อะไรเลยในละคุณไล่ลุง
เอ้า ด่ากูเลยละกู
อย่าไปสนใจมันลามไปเลย
ไม่ต้องมามองทำไปเลย
ใครมองมึง
เนี่ยตามองอยู่
ไม่ต้องมามองหลานมึงไม่สอนมึงไม่ต้องมามอง
กูจะตัดไม้
ลุงมีดูฉันนี่ป้าป้าดูไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โกรธมันเลยโป้งมัน
เออ อ่ะไอ้เมิร์ฟตัดขาตัวเองไปแล้ว จุดสองนาที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเลื่อยกู
อายา
เสียงเลื่อยกู
เสียงปี
โอ้โห
ปีเหี้ยอะไรเสียงมันเลื่อยกูเลย
เสียงปี
เสียงปีกูต้องมายุ่ง
มึงให้กูทำไหมล่ะ
ไม่ต้องต้องให้ ปีนผักบ้าง
โอ้โห
ไอ้นี่เป็นพัก ลิเกมาเสิร์ฟเลย
มึง อยากจะพูดอะไรก็พูด
กูว่ามึงก็น่าพัก
นี่ไอ้ไอ้ไอ้ยา
จะ จะติงอะไรมาก
เปลี่ยนลิ้นปี่เหรอ
ไม่ใช่จะออกรบ
ไม่ได้แช่น้ำเลยมั้งลิ้นมึงอะ
เออเสียงขึ้นเรือใช่
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทั้งแม่มึง
ไหนพูดอะไรวะ
มึงมาด่าเลยหลาน
เลื่อยเป็นไรวะ
ป้าเอาอะไรหุบปากมาดิ
อ่ะได้
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทั้งแม่มึงก็
ติง
นี่
เฮ้ยเฮ้ยอยู่คนอย่ามายุ่งกัน ถ้าไม่พูดกันก็อย่ามายุ่งกัน
มึงไม่คุยกับหลาน มึงไม่คุยมึงก็ต้องคุยสิ
เสียสติ
กูไม่ กูไม่อยากคุยกับมันเลย
เสียสมาธิหมด
เดี๋ยวมันเหน็บเดี๋ยวมันแนม
เบื่อ
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทิ้งพ่อทิ้งแม่เลย
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถังเฮ้ยไว้
ไอ้เหี้ยหยิบไม่ทัน
ไอ้เหี้ยจับหยิบไม่ทัน
ไอ้ทันเลย
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทางเย็นเองเลย
ติง
อ้าว
เกี่ยวอะไรกับกูนะมึงก็ไปเคลียร์กันเองสิ
ไปไกลๆได้ไหม ลกหูลกตา ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง ติงจะติงจะติงจะติงถังติง ติงจะติงจะติงจะแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ
ฟันไง
นี่มึงลองเชิงกูเหรอ
ถูกต้อง
กูจะสอนให้มึงรู้ว่าคนอย่างกูเป็นเสือที่ไม่ทิ้งลายเว้ย
ไหนมึงบอกคุยนะคุยหนามึงเป็นเสือเก่า กระจอกมาก
มึงอยากเจอกูใช่ไหม
อยาก
กูจัดให้มึง
อ่า
มันต้องอย่างนี้สิ
แต่
ทำไม
มึงต้องรับผิดชอบนะ
เออไว้ใจได้เอาเนี้ย
อ่ะนะ
เออให้ครบเลยนะ
อ่ะหัวสองล่างสองมาเดิมแล้วก็ลอยหน้า
ได้
อ่ะล็อกก่อนหัวสองยังกูเลื่อยหน้าแม่งเลย
หลอกเพิ่ม
ไปก่อนไปหนึ่งสองหนึ่งสองลอยหน้า อันนี้
ลอยหน้าทำลอยหน้าได้แล้ว
เอาดิเวลาไปชุลมุนเดี๋ยว
อ่าที่ผ่านแล้ว
มันชุลมุนงัดแล้วกันงัดตอนมีลึกต้องงัดไปงัดมา อ่ะหัวสอง ล่างสองลอยหน้า มาฟัน เอ๊
โห
เอ๊
นี่ต้องทำยังไงต้องทำไง
เอ๊ เอ๊ มึงต้องพลิกขึ้นมาก่อนเลยได้พลิกมาพลิกมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฉลาดนี่หว่าไอ้เออ
ว้าว
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเลยล่ะ
เฮ้ย
พอมันจะสอนก็
ไปจอมเจ๊
แล้ว
โชว์โชว์หลานโชว์หลาน
กูทำงาน
ไปซ้อมสิลูก
ไม่ถามหนึ่งสองหนึ่งสองลอยหน้า หนึ่งสองหนึ่งสอง อ่าอ่าอ่า อ่า
อะไรวะ
แล้วจะเป็นเหร ย
มึงก็ไปทำให้หลานมันดูสิ
ไม่เอาเลยเหรอ ไม่ได้เรื่องสักคน หนึ่งสองไปได้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองนะ อ้า อ้า หมดกระจอกกระจอกพวกมึงไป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  จัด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 
ไม่หลุดเลื่อยแทบไม่หลุด ถอดรองเท้าก็ไม่ทันควาย นี่ แต่ทำไมไม่บอกพวกกู
กูไม่เห็น
กูเตือนมันแล้ว
เฮ้ยขยับเลย
มันไม่เคยฟัง
กันกระเด็น
บอกว่าเด็กไม่รอบสองไม่รอบสองมันไม่ฟังจริงๆเลยไอ้เมิร์ฟหลานไม่ชวนเลยมึงชวนบอกทำงานทำงาน
ดูปาก
ไอ้ยา
กูเป็นเหมือนบ้าเลย
มึงนุ่งกางเกงหรือมึงนุ่งกระโปรงวะ
อะไร
มึงนุ่งกางเกงหรือมึงนุ่งกระโปรง
กูลุงเอง
ถ้ามึงนุ่งกางเกงอ่ะมึงต้องเป็นลูกผู้ชายพอ
เออ ใช่กูลูกผู้ชายไหม
กูเชื่อว่าการซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเนี่ยจุดตั้งต้นเนี่ย มันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนตัวตั้งตัวตีขึ้นมา
ไม่ยาก
มึงบอกความจริงพ่อมาสิหากมึงเป็นลูกเสือลูกตะเข้ มึงบอกกูมาว่าใครเป็นตัวตั้งตัวตีในการซ้อม
ยาก
คนอย่างกู
มันต้องอย่างนั้น
เป็นลูกผู้ชายเว้ย
สบายใจขึ้นมาเยอะ
มันไม่มีใครหน้าไหนบังคับกูได้หรอก
เชื่อไม่ทิ้งแถว
นอกจากลงในเมืองคนเดียว
กูอีกแล้วอ่ะ บังคับ นั่นคราวนี้ กูไม่อยู่ด้วยฉากนี้กูจะปนกับใครกันทีเนี่ย
อีนี่ไง
ว้าย
มาเนี่ยมึงมานั่งรวมกันตรงนี้เลย เนี่ยมานั่งนี่ไอ้เมิร์ฟ ไอ้มิตร ปูเย็นมันมานั่งนี่ปูเย็นนะ มาเนี่ย เดี๋ยวกูจะกลับไปเอากับข้าวมาให้พวกมึงแดกนะ และนั่งทำงานกันอยู่ในวงนี้ เนี่ยนั่งเบียดกันเลยและไม่ต้องไปไหนเลยนะ เดี๋ยวกูมา
ลุง
ลุงพ่อเลย
มาทำไมอ่ะ
เด็กเหี้ยโยนให้กูเลย
มาด่าทำไมอ่ะ
มันเร็วไหมล่ะมึงความรับผิดชอบพอไหมมึงโตเท่าเปล่านะไอ้ยานะมึงโตเท่าเปล่านะความรับผิดชอบมึงไม่มีนะมึงไม่ต้องเรียกกูลุงต่อไปเนี้ย
ไม่เร็ว อ่ะไอ้เมิร์ฟ
อ่ะ กูประชอนมึง
ชอชอ
ขอบใจ
มึงมึงเป็นอะไรของมึงวะ
ทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงกลัวอะไรมันนักหนาไอ้เท่าอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทั้งที่มึงเคยเป็นเสือเก่ามึงสอนมึงเก่งมากเลยนะมึงมีวิชาหลายวิชามากรูปร่างมึงก็กำยำกว่ามันเยอะ ทำไมมึงไปกลัวมันขนาดนั้นวะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
โอ้ยมึงนี่ กำยำกว่ามันเยอะ ลูกล่อลูกชนมึงอะความเก่งอะ
สายตามึงถึง
ดูหุ่นมันก็รู้แล้ว
อืม
มันเทียบกันไม่ติด
ได้
แล้วมึงกลัวมันทำไม กูถามจริงเหรอว่ามึงไปกลัวมันขนาดนั้นทำไมวะมันดูถูกมึงขนาดเนี้ยมึงไปกลัวไปหงอทำไม
ไม่ดิ
นี่เป็นไอดอลกูนะลุง ถ้าไม่งั้นนะกูตัดจากมึงกองมรดกไอดอลเลยนะ
มึงอยากรู้สาเหตุไหมที่กูกลัวไอ้เท่าเพราะอะไร
เอออยากรู้ดิ
กูไม่ได้กลัวไอ้เท่าเว้ย แต่ที่กูยอมทุกวันนี้เพราะอีนาคแม่มึง
เพราะแม่แม่ข้า
อีนาคเต็มเต็มอีนาคเป็นส่วนร่วมทำให้กันกลัวกูกลัวมัน
ทำไมอ่ะ
มึงเล่าอีนาค
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ขึ้นมาบน
เออเออ
ไม่ถนัดทำบังเลยทำไม
ฮะ มองไม่เห็นเหรอ
มาข้างบนมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตามใจพี่เขา
อันนี้เลย
กูจะเล่าเรื่องอีนาคให้ฟัง
เออเออ
มึงตั้งใจฟัง
ตั้งใจ
เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
มึงย้อนเยอะไปเปล่า
สิบเอ็ด มีผัวเมียคู่หนึ่ง ลักลอบได้เสียกัน ซึ่งโดยชาวบ้าน
มึงก็ตั้งใจเล่าเนาะ
ต่างรับรู้กัน ว่าผัวเมียโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไอ้บ้า
ยา
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
มึงจะฟังไหม
ทำไปด้วยไง
เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยฟัง เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า
นี่เมื่อกี้สิบเอ็ด
มันเลยมา
อ๋อเลยมา
มีผัวเมียคู่หนึ่ง รักกันมาก ส่วนเมียตั้งท้องใกล้จะคลอดเต็มที แต่ชะตาฟ้าลิขิต ผัวต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติณบัดนั้น ปล่อยให้เมียอยู่เดียวดาย วันวันเมียเฝ้าคอยหาแต่รอวันที่ผัวกลับมาบ้าน แต่พอวันนั้นมาถึง มันได้คลอดลูก แต่ลูกดันไม่กลับหัว ทำให้อีนาคต้องตาย ทุกค่ำคืน มันต้องอุ้มลูก ไปที่ชายแม่น้ำ เพื่อรอผัวกลับมา มันพูดอยู่คำคำเดียว มันพูดว่า
พี่มาค่ะโถย ลุกขึ้นมาไอ้เหี้ย
มึงเล่าหน้าไหน
ให้กูฟังกันตั้งนานไอ้ชิบหายคนละหน้าอันนั้นไม่นาพระโขนง
ว่า
อีบุญนาค
แม่แม่ข้า
เอาอีนาคแม่มึง
เออ
รถบใบไม้สอฤษีแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสระบุรีขยับรถด่วนเลยครับ
อีนาคขึ้นมาคันนั้น
เกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวใช่ไหม อีนาคแม่มึงนะ แต่ก่อนนะเป็นเมียกูมาก่อน
เฮ้ย
เรื่องจริง อีนาคเป็นเมียกูมาก่อน
แล้วกูล่ะ
มึงมาทีหลัง อีนาคคือเมียหลวงเมียแรกกูเลย อีนาคความใฝ่ฝันมันไม่อยากเป็นนักร้อง กูเนี่ยเก็บเงินทีละยี่สิบสามสิบ อยากจะซื้อไมโครโฟนให้มันสักตัวหนึ่ง ความอีนาคอยากเป็นนักร้องใช่ไหม
อืม
ไอ้เท่าพ่อมึงเนี่ยนะมันเคยเป็นนักร้องเก่ากูเลยเอาอีนาคไปฝากฝังไว้
อ๋อ
เออไปฝากฝังให้เป็นนักร้อง กูไปซื้อไม้แป๊บเดียวกลับมาใช่ไหมภาพบาดตาบาดใจ
ยังไงวะยังไงวะ
อีจ้า ไอ้เท่ามันข่มขืนแม่มึง
เฮ้ย
มึงคิดสภาพสิ
นึกว่า
แรงหญิงหรือจะสู้แรงชาย อีน่าต้องตกเป็นเมียของไอ้เท่า ตอนกูเปิดประตูไป ภาพแรกที่กูเห็นมันกำลังสมตูกันเลย
ยังไง
อีน่ากระแทนที่จะสลด มันเห็นกูมันกลับพยักหน้าเรียกกู
พยักหน้าเหรอ
เออ
ยังไงอ่ะไหนดู
เรียกอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยมันเรียกกูอย่างเงี้ย
ใช่เลยเออ
เรียกอย่างนี้เหรอ โหน่าแค้นมาก
กูเลยตัดสินใจกูเห็นภาพบาตามแต่กูเลยลงมาข้างล่าง น้ำตากูไหลอาบสองแก้ม ก่อนกูจะกลับกูหันขึ้นไปมองอีหน้า มันยังเอาตีนกวักเรียกกูอีกนะ
สิ่งเรียก
เฮ้ยยังไงวะ
เรียกยังไง
กวักอย่างเงี้ย
เนี่ยมันจังไร
เรียกไม่พอ อีหน้ารู้ว่ากูจะไปจากมันแน่
เอาละ
มันจะโงกหน้าต่างมาดูกูด้วย
อีน่าจะโง่หน้าต่าง
ใช่
จะโง่ยังไงอะ
มันเกาะขอบหน้าต่างมันจะโงกเนี่ย พักใหญ่เลยนะพักใหญ่เลย
มาเล่นยาเอ๋
ใช่ไม่รู้ใจเห็นมันเรียกกูแต่
สมองมึงนี่เนาะ
แต่มันไม่กล้ามองกูเต็มๆไง แต่กูบอกหน้า มึงกับกูขาดกัน
เสียใจ
อีกมือหนึ่งถือไม้ที่ซื้อมาให้มันจะเซอร์ไพรส์ไง
ถือไม้
กูบอกอีหน้าเขาขาดกันกูเดินคอยหลังอีหน้ามันมันทวงไม้กู
ทวงทวงไหม
เออ
มันทวงไม้มึง
ยังไงอ่ะ
ตรงขอบหน้าต่างกูเห็นมันทวงไม้
ทวงยังไงวะ
เอาเอา เอาเอาเอา บอกไม้ไม้ไหนอ๋อไม้ไหน
นี่แหละไอ้แม็ก มันกลับมาแล้ว
หิวข้าวไหมเมิร์ฟ
กูกินเจ
อะไรนะ
กูกินเจ
อุ้ยไม่มีเนื้อสัตว์เลย มีมีแต่ของหวาน นี่มีข้าวโพดข้าวโพดคั่ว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 ข้าวโพด อ่า ข้าวโพดคั่ว เคี้ยวดิเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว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  กูบอกให้มึงเคี้ยวไง เอาเคี้ยวไง
แหมเหี้ยมีขย้อน
ทำกู
มีไข่ด้วย
ใครเบียร์ของ
โชคดีว่ะมีคนป้อนด้วย
เอาของหวานเลยไหม เอาเลยไหมของหวานนะ
มาก็ต้องของหวานไง
เออ
เออกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ของหวานเลย ขนมเบื้อง มึงอย่าระแวงเลยกูไม่มีอะไรแกล้งหรอก
มึงน่ากลัวกว่าที่กูคิด
ยินดีต้อนรับเสมอ โอ้ยกูอยู่ใกล้ไม่ได้เลยกูเป็นเบาหวาน ไม่ได้เลยเดี๋ยวเบาหวานขึ้นของพวกเนี้ย
โอ๊ย โอ้ โอ๊ย ไอ้หมา แล้วเข้าตา เหี้ยเขาจะดู อีสัตว์ไปไหนสัตว์ไอ้เหี้ยวิ่งไอ้เหี้ย ทิ้งกูเลย โอ้ โห
เออพูดว่าไงอย่ามาใกล้กูสิ อย่าแกล้งแม่นะ
อืม ไม่ต้องให้มันหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย ผมเช็คให้
กูจะเองไม่ต้องเสือก
มึงบ้วนใส่กูใช่ไหม
บ้า
เดี๋ยวกูไปดูไลฟ์สดไอ้เหี้ย
อะไร
ไป
ไอ้ไอ้มิ้นไม่โดนอะไรเลยเนี่ย
เออไม่เป็นไร
ป่วยป่วยป่วยมานั่งนี่ มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
เห็นใจกูเหอะ
มา
มานั่งนี่
นี่นั่งนี่นั่งนี่คนดูไม่เห็น
เออ มึงไม่เคยทำผิดอะไรกันเลยใช่ไหม
เออไม่เคยเลย
ใช่ กูเป็นคนดีมาก
อยู่ในระบบระเบียบเสมอครับ
ไอ้เมิร์ฟ
ไอ้เหี้ยพลมตกไอ้สัตว์ตึงเลยทีนี้ ไอ้เหี้ยทีมตึงเลย
มาดิดิมาดิดิมาดิดิ
ที่ตาขวากูกว้างนะ ครีมมันเข้าไปบังสุด
ตั้งแต่เวลานี้เนี่ยสี่โมงเย็นนะ และนี่นะ ห้ามพูดกันนะห้ามพูดคุยกันเลยนะสี่โมงเย็นถึงหกโมงเนี่ยห้ามพูดคุยกันนะเข้าใจไหมฮะ ไอ้เมิร์ฟ
เข้าใจ
เออห้ามพูด
เออ
สี่โมงเย็นถึงหกโมงห้ามพูดเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้วมึงจะพูดทำไม
ก็มึงถาม
ก็กูบอกแล้วไงว่าสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ยห้ามพูดเข้าใจไหม
ก็เข้าใจ
มึงจะพูดทำไม
ก็มึงถาม
ก็กูบอกว่าห้ามพูดเข้าใจไหม
เอาก็กูบอกมึงไง
ก็มึงจะพูดทำไมล่ะ
ก็มึงถามกู
ก็กูสั่งว่าห้ามพูดเข้าใจไหม
กูเข้าใจไง
มึงพูดทำไม ไอ้ห่าดิกูเป็นคนตั้งกฎว่าห้ามพูดกูถามมึงจะพูดทำไม กูถามอะไร ห้ามพูดเข้าใจไหม ที่กูบอกไงว่าห้ามพูดมึงเข้าใจไหม แล้วทำไมมึงไม่พูด โอ้ยมันตีนะมึง กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย ไม่กลัวกู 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 มึงชี้อะไรชี้ลูกกูทำไม ก็มึงพูดเนี่ย พูดเลยนะ ใครเป็นคนพูดใช่ไหม ไม่มีใครพูดเลย แล้วพี่กี้นี่ที่บอกไม่กลัวกูใครชี้ใครชี้ เดี๋ยวเกิดพูดอีกทีนะกูจะเอารองเท้ายัดปากมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดอีกทีก่อนเดี๋ยวพูดอีกทีก่อน
ไอ้ควาย
ด่ากูไอ้ควาย มึงเมียมันดิ มานั่งข้างกันเลย มา รับรอทั้งคู่ หันหน้าเข้าหากัน มึงขัดคำสั่งกูเหรอ หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากันหวยหันหน้าเข้าหากัน มึงมองกูทำไม หันหน้าเข้าหากัน อยู่ท่านี้นะมึงอยู่ท่านี้นะ ไม่ต้องอยู่ท่าอื่นเลยนะมึง
เฮ้ย